คำนี้เป็นส่วนใหญ่ นี่ล่ะ ขอบคุณสองดวงตา ตอนนี้คือมีไป มื้อละสองคลิป ที่ยายทำไป ก็บ่ฮู้ว่าเส้นทางของยายน่ะ เพิ่งจะรู้จักเนาะ ก็จักสิไปเส้นทางคลิปอธิบายได้ คิดว่า ลงสม่ำเสมอ คลิปสอน คลิปเรียนเนาะ จิบน้ำต่อ รอเพื่อน รอเพื่อน แต่ก็ก็บ่แม่นว่าเล่นง่ายปานใด คำว่าทำคลิปเนาะ คำว่าทำคลิป คลิปสั้น แวะเข้ามาทักทายยายเด้อ คันคิดฮอดยาย <laughs> ยายบ่ได้ชวนชวนเล่นดอก แต่ว่ายายมาหาหน้าที่ คุณได้ยินความรู้มาอีกแล้ว ได้ความรู้มาอีกแล้ว ได้ความรู้มาอีกแล้วจ้า ครบห้าพันแล้วจั่งซี้ ได้เพื่อนห้าพันแล้ว เดือนที่ห้าแล้ว สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ มันก็ยังก้องอยู่ในใจแม่นบ่ เพราะว่าเรากำลังสิครึ่งทาง เรียน อยากรู้เว้ามาประจำเนาะ คำนี้ก็ได้เริ่มต้นตั้งแต่เล่นมาใหม่ใหม่ นี่เดือนที่ห้าแล้วสร้างแหล่เอ้ย รอพี่รอน้องนิดนึง ปังปังต่อไป เอายอดวิวปังปังมา นำส่งเนาะจ้ะเนาะ ทางใดจักสิมี ยอดวิวปังๆหรือเปล่าเนาะจ้ะ ความหมายเพิ่นบอกว่าให้ช่วยเหลือตัวเองก็คือลงคลิปเยอะๆ ให้ลงคลิปยาว <laughs> ได้เวลาได้เวลาแล้วบ่ ของยายทองสีแตะบ่ขึ้นเลย ช่างแลผ่านมาแค่ ให้จำว่าซั่นว่าเพิ่นกำลังชมเนาะจ้ะเนาะด้วยคำว่าวันที่ห้ามกรานี้ เนาะจ้ะแต่อันที่จริงเพิ่นก็เตือนมาทุกเดือน เตือนมาทุกเดือน <laughs> สวยสวย <laughs> สวยสวยกับพี่น้องฟังสวย <laughs> มาเลย เตือน ความหมายของการ คำว่ากฎของ เฟซบุ๊ก ก็เพิ่งฟังมาคือกันเนาะคุณช่างแหล่เพิ่นก็กำลังชมก็เลยเว้าสู่เพิ่นฟังยายบ่รู้จักหยังมากมายยายบ่มีความรู้ดอกเพราะเพียงแต่ว่ายายหมู่เจ้าเล่นคือข่อยบ่หรือบ่เจ้าผ่านไปเบิดแล้ว <laughs> อย่าฟ้าวหัวขวนกันเด้อ <laughs> เสียงชัดเจนบ่ ก็แล้วเบิ่นจักหน่อยเนาะ ช่างแลช่างแลเพิ่นบ่แวะเนาะจ้ะเพิ่นมา ยืนซ้อมเบิ่งอยู่เพิ่นกำลังชม ช่างแลเพิ่นบ่เข้ามา คำว่าช่างแลนี่ มีหลายช่างแม่นบ่ ลูกหลานเพิ่นก็ซื้อ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะเนาะ เอ้ยทักทายเข้ามาเด้อเจ้า ไปละมั้งเนาะ ก็บ่เป็นหยังที่ยายทำลงไปนี่สร้างแหล่เอ้ย ยายก็คิดว่า ถ้าหากมื้ออื่นเจอ มีปอสามเกิดขึ้นก็ถือว่าเฮาเก่งแล้วเนาะแม่นบ่เขียนไว้อยู่จ้า มาพบพ่อพี่พ่อน้องมาเอาหน้าตาออกกล้องยืนยันตัวตนคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมสอนไว้ อย่าลืมทำคลิปสั้นคลิปยาวควบคู่กันไปด้วยแต่ว่าย่ายได้มือละสองคลิปสามคลิปมือละสองคลิปแบบ มาพบพ่อพี่พ่อน้องมาเอาหน้าตาออกกล้องยืนยันตัวตนคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม เป็นบางคลิปเนาะจ้ะเนาะ และต่อไปหันเพิ่นก็จะเอาคลิปส่วนใหญ่เอาคลิปที่มี ยอดวิวปะ น้องอิงอิง แวะเข้ามาทักทายยายเด้อคันคิดฮอดยาย <laughs> ยายบ่ได้ชวนชวนเล่นดอกแต่ว่ายายมาหาหน้าที่หมดแล้วอ๋อ เพิ่นหมานอ ไปขายต้มต้มเนื้อเปื่อยที่ตลาดบ่ลูกเพิ่นกำลังชม ช่างแหล่เพิ่นบ่เข้ามา คำว่าช่างแหล่นี่ มีหลายช่างแม่นบ่ ลูกหลานเพิ่นก็ซื้อ จิบน้ำต่อ รอเพื่อนรอเพื่อน สวยสวย สวยสวยกับพี่น้องฟังสวย มาเลย มาพบพ่อพี่พ่อน้องมาเอาหน้าตาออกกล้องยืนยันตัวตนคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมคำนี้เป็นส่วนใหญ่ นี่ล่ะขอบคุณสองดวงตาตอนนี้คือมี คำเว้าคำจาและผู้ที่มาคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะคอมเมนต์ให้ชัดเจนยายก็บ่มากมาย ฮู้แค่ใดก็เอาไปแค่นั้นแม่นบ่ล่ะ คอมเมนต์ไม่มีคอมเมนต์ไม่ขึ้นค่ะเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นคอมเมนต์ไม่ขึ้นเรื่อย การรับชม ลูกหลานเพิ่นก็มามารับชมอยู่เรื่อยอยู่ดอกช่างแหล่เอ้ย มารับชมอยู่เรื่อยอยู่ยายกับจานพายุไฟ พ่อใหญ่จานพายุไฟกำลังชมจานพายุไฟ พ่อใหญ่จานพายุไฟกำลังชม ใครหนอใครหนอกำลังชม <laughs> ช่างแหล่ช่างแหล่ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สู่คนเนาะจ้ะเนาะ น้อง สุภาพก๋อมแก้มสุภาพพระแก้ว แบตหมดจ้าแม่ขอตัวจ้า ถึงบ้านจัง หาเสียงให้แม่ดูเบิ่งเสียงเปิดเสียงให้นำแน่เนาะจ้าเนาะ เตือนความหมายของการคำว่ากฎของ เฟซบุ๊ก ก็เพิ่งฟังมาคือกันเนาะที่มาไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ก็คือสะสมยายบ่มีคลิปยาวเพิ่นบอกว่าให้สร้างคลิปสั้นคลิปยาวให้สม่ำเสมอ จังว่ากันจ้าอ้าเปิดตาไว้ เอ้ยลูกหล่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกอมแก้มสุภาพกอมแก้มจ้าลูกสาวหล่าสุภาพพระแก้วเพิ่นกับผ่านแล้วเนาะจ้าเนาะสวัสดีเฮาก็ลงคลิปสม่ำเสมอแล้วแม่นบ่บัดนี้หน้าที่ของยายบ่ถึง หกหมื่น นาทียายก็หา หกหมื่น นาทีค่ะรอเพื่อนๆ